เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมในที่สุดนะวอลเลอร์พาร์อันนี้ผมก็ได้ skin ตัวละครที่เรียกได้ว่ากว่าจะมี skin ได้ก็ผ่านมาแล้วถึง เก้า ปีกันนั่นคือ skin นี้นะผม Chaugnar ของเรานั่นเองนะครับผมโอ้โหกว่าจะมี skin ที่มีเอฟเฟกต์กับเขาสักทีนะครับ โอ้โหบอกตามตรงว่านี่คือเรียกว่าผมรอมานานมากๆแล้วผมสำหรับ Chaugnar skin นี้นะผม Pixel Storm นะผมก็เดี๋ยวในวันนี้นะผมผมก็จะมาเล่นโหมดเป็นจุดเกิดของช้างนะผมก็คือโหมด สิบ วี สิบ นั่นเองนะผมซึ่งแน่นอนว่าตั้งแต่การปรับมาของ Rhea Blessing ทำให้เราสามารถเก็บ stack ได้ แล้วในครั้งนี้คอนเทนต์ของเราก็คือ Rhea Blessing สาม อันนะผมก็จะมาดูกันว่าในโหมด สิบ วี สิบ นี้มันจะทำอะไรได้บ้างนะ นี่โหมด สิบ วี สิบ ที่เรียกได้ว่าไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะผมก็ไม่มีอะไรมากนะก็ทำให้เราแบบว่ากด ulti ปั๊บกด skill สองทีหนึ่งเรียกว่าโอ้โหโคตรจะเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์เลยนะก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นในโหมดนี้ครับผมว่าเป็นไงบ้างนะก็จะประมาณนี้เนาะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปเดียวผมเพื่อการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเชิญเชิญผมไปดูกันดีกว่า อือหือ ตานี้บอกตามตรงนะว่ายังดีที่ยังมีไฮยาเตะโอ้โหทีมเรามี อาดูอินเวลศูนย์โอ้โหบอลไลและโอ้ทีมเราเวทเยอะมากเอ้ยอย่างน้อยเรามีไฮยาเตะไอริทีมนู้นมีแค่ไอริที่แบบโหดนะนอกนั้นอาญาก็เวบัตก็โอเคก็ไม่รู้ว่าในเนี้ยผมสู้ได้หมดเลยยกเว้นไอริอ่ะเพราะไอริถ้าเล่นแบบขี้กลัวก็สู้ยาก
ยินดีต้อนรับสู่ Aov เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
อืม โอ้เขาโอ้ไอรีเวลสี่แล้วบอกเลยเราสู้ไม่ได้นะตอนนี้ ตอนนี้ยังสู้ไม่ได้นะเพราะว่าเรายังไม่เวลสี่ อือหือนี่ไงเป็นหนึ่งที มาแล้วครับ skill ในตำนานที่ทุกคนอยากให้เอามาในบท ห้า วี ห้า นะผมกด skill สองปั๊บแบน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  มานี่ มานี่ ไอรีก็ไอรีเถอะนะ ถ้าเล่นอย่างเงี้ยบอกเลยว่ากูหวานเจี๊ยบเอ้ย อ่าได้นะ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 อย่างเงี้ยได้นะอย่างเงี้ย ไปเราได้อันแรกมาแล้วทุกคนต่อไปเราจะซื้อไปอันที่สองนะ ไปเราจะซื้ออันนี้สองอัน เจ็ดหกห้า สามสอง โอเค โอ้โหสตันไม่หยุดเลยโว้ย ได้ ได้อยากสู้ใช่ไหมได้กูก็จัดให้ ผมมีความลับหนึ่งอยากสลับช้างหน้าให้ฟังนะครับ เวลาเรากด skill หนึ่งแล้วกด ulti พร้อมกัน เราจะไม่โดนจับเห็นไหมครับเมื่อกี้ตอนที่อลิสเตอร์ทำท่าจับเมื่อกี้คือถ้าเป็นตัวอื่นจับไปแล้วนะแต่ถ้าเป็นช้างเนี่ยมันไม่สามารถโดนจับได้ครับผมยกเว้นอารัมนะถ้าคุณคิดจะเอาตัวอะไรมาจับควรเป็นอารัมหรือไม่ก็โอมานะเพราะในโหมดนี้โอมาเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวในเกมที่สามารถจัดการพวกตัวละครที่มีได้แม้กระทั่งบัฟมังกรในช่วงแปดนาทีนะเพราะงั้นก็ถ้าจะเอามาแนะนำว่าเอาโอมามาดีกว่า ส่วนอารัมก็เอามาด้วยก็ได้นะแต่ว่าก็ต้องรับประกันว่าตัวเองต้องตายนะเพราะไม่อย่างนั้นคือจะเรียกว่าแทบทำอะไรไม่ได้นะมาเราจะมาออกอีกชิ้นหนึ่งนะ เฮ้ย อุ้ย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 จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ปับปับปับ วับ เจ็ดหกห้า หืมได้เกียร์สี่ร้อย บาสแน่ใจจะจะมาสู้กับกูบาส แค่ skill สองผมธรรมดาก็สามารถสู้ได้แล้วนะ อยากสู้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  อยากสู้ก็ไม่บอกโอเคผมได้สามอันแล้วต่อไปผมจะออกจากสิ่งที่เรียกว่าไกอานะทุกคน โอเคแล้วกูได้แล้วไงแล้วกูก็จัดเลยครับจังหวะนี้แล้วกูก็จัดเลยแล้วกูก็จัดเลยครับจังหวะนี้แทบไม่ลดเลย ไม่ได้ครับเพราะว่าผมแพ้ไอ ไอรี่มีบัฟมังกรนะเลยสู้ไม่ได้ อันติหมดพอดี ลิง ถามจริงมึงจะสู้กูเหรอลิง ลิง สามสองหนึ่ง ได้ได้อยากเล่นนักใช่ไหมได้ ได้เดี๋ยวเล่นให้เลย เดี๋ยวเล่นให้เลยจังหวะนี้ เดี๋ยวเล่นให้เลยจังหวะนี้เดี๋ยวเล่นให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 ้ อืม อืม มา โอ้ โอ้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  ปัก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 อลิสเตอร์จับไม่ได้ คลิปจบละ นี่ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมารีวิว skin ใหม่ของ Chaugnar โดยใช้โหมดที่เรียกว่าเป็นที่สุดของช้างครับผมโหมด สิบ วี สิบ เนาะนี่สกอร์ ยี่สิบสอง ตาย สาม assist สองนะผมแล้วก็ด้วย item สุดบาทาของเราครับผมอมยิ้มสามอันนะเด้งเลือดซะเอาแบบโอ้โหไม่ต้องตัดเลือดครับโอ้แทบจะเรียกว่าเอาไม่อยู่แล้วผมก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เป็นไงกันบ้างโหสำหรับการมารีวิว skin ใหม่ของ Chaugnar Pixel Storm ในโหมด สิบ วี สิบ นะผมก็น่าจะเป็นโหมดที่เรียกว่าดึงประสิทธิภาพความเป็น skin effect มากที่สุดนะผมสำหรับ Chaugnar นะผมก็บอกตามตรงถ้าเล่นในโหมด ห้า วี ห้า ผมก็สามารถเล่นได้นะผมแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้ผมลองเล่นเล่น Chaugnar ในโหมด ห้า วี ห้า ธรรมดาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะผมก็อันนี้ก็จะเป็นโหมด สิบ วี สิบ เนาะก็จะเห็นความอลังของโหมด สิบ วี สิบ เนาะสำหรับ skin skin นี้ผมก็จะมานี้เนาะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปเดียวผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเจอกันครับผมไปแล้วครับผม